ตัวนี้แม่นอิหยัง
เฮ้ยยังอันนี้ ขัว
อ๋อขี้มันเนาะ
อ๋อขี่ฟันเนาะ คำใหญ่
บ่าวเอเฮ็ดอ่ะ
ปัญหาบ่ตอบก็ดังเด้อ
สบายดีเพื่อนพี่น้องวัดสุโขสุขคนเนาะ นี่พวกบ่าวเอเนาะวันนี้เฮ็ด แจ่ว จำปากิน วันนี้เข้ามากินข้าวมาลนเนาะกินมาลน
สบายดี มาเด้อมาเด้อ นี่ อิหยังอัน
ต้องเอาเบิ้งลองชิมเบิ้ง ชิมไว้ก่อน
อืม
มานะ
แซ่บเสีย
เอา <laughs> อาย
ป้าตัวดิ
กิ้วพักเนาะแกมกับพัก ตัวนี้แซ่ไป
เศษโซลาเนาะก่อนเฮาสิอันนั้นมาอันนั้น มัน
น้อยใหญ่ดิ
อืม อาหารแซ่บหายากเนาะบ่ ตัวนี้แม่นอิหยัง
เฮ้ยยังอันนี้ ขัว
อ๋อขี้มันเนาะ
อ๋อขี่ฟันเนาะ คำใหญ่
บ่าวเอเฮ็ดอ่ะ ให้จักคะแนนนี่บ่าวเอ
10
แซ่บแฮงเนาะเพิ่นกัดผักใส่
อืม คำหนึ่งชิมก่อน
อืม
อืม ทำไง
จับเอาซองอันนั้นมาซองเพียงโซ่เพิ่นโลดคำใหญ่ๆโลด
มาอีแล้วสักคนเขาสวนหนึ่ง
อืมเอาเขาใส่น้ำมา
อ๋อครับ
บ่าวเอเพิ่นบ่ทันได้กินข้าวเนาะ
พี่น้องมา ไม่ไกลเบิ้ง อืม
มับเข้าให้ บ่าวเอกินผู้เดียวจนหมดเนาะ
หายพี่น้อง ไป หอมบัว
แซ่บแฮงแล้วมันจนบ่ปากไม่ถูก
เขาก็พัก เอาทีนี้ก็จบเพียงอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากเรื่องฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเอด้วยเป็นกำลังใจเวลาไงเด้อเอาคำสุดท้ายเอา ปิดคลิป
ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเอนี่เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม บ๊ายบาย